ทำไมล้อหมุนฝั่งนี้อ่ะ แล้วรถมันจอดแนวนี้ล้อต้องหมุน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีผ่านช่องทาง Facebook ค่ะ พิมพ์ดาวป้ายแดงและช่องทาง YouTube พิมพ์ดาว Channel นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่เดิมค่ะ MG กรุงเทพสาขาลำลูกกา แล้ววันนี้ก็ยังอยู่จับ <laughs> แล้ววันนี้ก็ยังอยู่กับน้อง MG ZS EV นะคะ วันนี้ยังเหมือนเดิมค่ะ วันนี้มารีวิว ZS EV รุ่น X ท็อปสุดให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้เลือกเป็นสีดำมาให้ทุกคนชมกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้ารุ่น X นะคะราคาของเขาเลยจริงๆแล้วอยู่ที่ 899,900 บาท แต่ตอนนี้ส่วนลดสุดจึ้งสุด
ส่วนลดมากกว่า 200,000 บาท ราคาของเขาจะอยู่ที่ 699,000 บาทค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวสำหรับสีของน้องนะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งตรงนี้เลยค่ะมีทั้งหมด5สีด้วยกันนะคะก็คือที่เคยรีวิวไปแล้วเนาะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะเป็นสีแรกค่ะแล้วก็สีที่2คือคันด้านหลังพิมพ์ดาวก็คือสีดำสีที่3ก็จะเป็นสีขาวค่ะสีที่4ก็จะเป็นสีแดงค่ะและสีที่5ก็เป็นสีบรอนซ์เงินซึ่งโชว์รูม MG กรุงเทพสาขาลำลูกกาของพิมพ์ดาวรถพร้อมส่งมอบทุกสีค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่ารถ MG ZS EV รุ่น X ที่ครั้งก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่ละเอียดถูกใจทุกคนครั้งนี้มาเลยแบบจัดเต็มนะคะมาเลยค่ะ สำหรับ MG ZS EV นะคะรุ่น X ระยะทางวิ่งได้403 กิโลเมตรค่ะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 50.3 กิโลวัตต์นะคะแล้วก็สำหรับตัวน้องด้านหน้าเดี๋ยวดูด้านหน้ากันหน่อยค่ะ จุดชาร์จของน้อง MG ZS EV นะคะจะอยู่ด้านหน้าคือตรงนี้เลย ปึ๊บนี่ค่ะ สกปรกนิดนึง <laughs> ปิดดีกว่า อันนี้ก็รถเพิ่งลงนะคะแล้วพิมพ์ดาวก็จับมาให้รีวิวด้านหน้าก็จะมีกล้องนะคะซึ่งมันจะมีกล้อง360องศามาให้ค่ะถ้าเป็น MG ZS EV ทั้ง2รุ่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปรองท็อปเราก็มีมาให้ค่ะแล้วก็กันชนด้านหน้าเนี่ยจะมีดีไซน์สวยงามค่ะเป็นสีโครเมียมนะคะแล้วก็จะมีรูรังผึ้งใช้สำหรับระบายความร้อนด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เราเอา body ภายนอกก่อนไหมแล้วเราค่อยไปในรถเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวฝั่งนี้หรือฝั่งไหนดีคะตากล้องฝั่งนี้เนาะโอเคค่ะ สำหรับน้อง ZS EV รุ่น X นะคะล้อเขาจะมาในขนาด 17 นิ้วค่ะเป็นล้อแม็กนะคะพร้อมฝาครอบล้อแบบนี้เลย ขนาดยางของน้องนะคะ215ค่ะแก้มยางอยู่ที่55นะคะ และมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วแล้วก็ฝาครอบล้อค่ะถัดมานะคะ ถ้าเป็นรุ่น X พิมพ์ดาวเคยย้ำแล้วที่ไลฟ์สดล่าสุดเนาะมันต้องมีราวหลังคาแต่ก่อนถึงไปราวหลังคามาดูที่กระจกมองข้างค่ะก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะคะและด้านล่างเนี่ยก็ยังจะมีกล้อง360องศาให้อีกด้วยนะคะกุญแจก็จะเป็นระบบ keyless รุ่นท็อปภายนอกจะต้องมีราวหลังคาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจุดเด่นของรุ่นท็อปเลยจะต้องมีราวหลังคาแบบนี้ค่ะซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ถึง75กิโลด้วยกันเลย จริงๆมีซันรูฟนะ แต่ว่าเดี๋ยวซันรูฟอะเราไปลง detail กันตอนที่ดูภายในดีกว่า เพราะว่าถ้าดูภายนอกมันจะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวพิมพ์ดาวสาธิตเปิดให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านหลังเลยค่ะ คันนี้เป็นสีดำครีบฉลามจริงๆแล้วมันเป็นสีดำอาจจะมองไม่ค่อยออก มันอยู่ด้านบนด้านนี้เลยค่ะ เสาอากาศของเราเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านนี้ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังแบบนี้ค่ะ ปัดอัตโนมัตินะ ด้านหลังเฉพาะเมื่อเวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง และเมื่อเวลามีฝนตกมันปัดให้อัตโนมัติเลย ด้านหน้าก็ปัดอัตโนมัติเช่นกันถ้าเป็นรุ่นท็อปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวก่อนเปิดดูด้านล่างกว่ากันชนด้านล่างเห็นไหมคะด้านท้าย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะอันนี้สวยมากกันชนด้านหลังไม่ต้องแต่งก็สวยเลยมันเป็นสีดำสีดำเงานะคะ แล้วก็จะมีสีคล้ายๆสีโครเมียมด้านล่าง เหมือนชุดแต่งอ่ะจริงๆเราไม่ต้องติดชุดแต่งก็สวยค่ะ สวยด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วนะถ้าเป็น MG ZS EV รุ่น X เดี๋ยวเรามาดูภายในของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันค่ะ นี่ วันนี้ไม่ได้รกนะคะวันนี้เซตฉากมาให้อย่างดีค่ะ ก็จะมีที่กั้นสัมภาระตรงนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถวางของได้เดี๋ยววางให้ดู แต่อาจจะใช้น้ำหนักไม่ได้มากนะคะ ประมาณ 10 กิโลกรัม 15 กิโลกรัมเนี่ยเดี๋ยวมันจะหักก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้ที่พิมพ์ดาววางก็คืออันนี้เลยค่ะ สาย V2L นะคะ ซึ่งซื้อรถกับพิมพ์ดาว MG ZS EV รุ่น X แถมอันนี้ให้เลยนะคะสำหรับสายกิจกรรมนอกบ้านแคมปิ้งอะไรเงี้ยต้องชอบแน่นอนนะคะ เพราะว่ารถคันนี้สามารถจ่ายกระแสไฟให้เราได้ด้วยนะคะ จอดนอนได้สบายเลยเวลาไปแคมปิ้ง ส่วนอันนี้ค่ะ MG Home Charger ค่ะ แถมให้เลยนะคะ พร้อมค่าติดตั้งนี่คุ้มมากๆนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีที่ชาร์จฉุกเฉินอีกด้วย นะ พร้อมกับด้านหลังเนี่ยมันจะมีไฟส่องสว่างให้ซึ่งอยู่ทางด้าน เอาเป็นขวามือของลูกค้าที่กำลังรับชม แต่มันเป็นซ้ายมือของพิมดาวนะคะ ก็คือด้านนี้นั่นเอง ตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะพอจะเห็นไฟไหมคะเดี๋ยวซูมให้ ผู้ชมดูหน่อย เนี่ยนะคะนี่ด้านนี้เลย ที่เป็นไฟส่องสว่างนะคะ ก็จะให้มา1จุด ส่วนด้านล่างนะคะ <laughs> ก็จะมีชุดปะยางฉุกเฉินแต่ว่ามันหนักค่ะพิมพ์ดาวขออนุญาตไม่ได้ให้ดูก็แล้วกันนะคะ ปิดไม่ได้เลยทีนี้ขออนุญาตสักครู่นึงอ่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะสำหรับด้านหลังก็ จัดเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ไป อย่าเพิ่งแปลกใจนะคะทำไมพิมพ์ดาวไม่นั่งเพราะพิมพ์ดาวจะแจ้งทุกคนว่าสำหรับรุ่นท็อปรุ่น X นะเบาะด้านคนขับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเดี๋ยวปรับให้เห็นกันเลยเดี๋ยวดันมาด้านหน้าค่ะซึ่งจริงๆซึ่งเบาะเนี้ยสามารถปรับได้ถึง6ทิศทางเห็นไหมคะเลื่อนไหมตากล้องเลื่อนอยู่เนาะนี่ใช้แค่หนึ่งมือสัมผัสนะคะปรับได้6ทิศทางค่ะนี่ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะคะ โอเคเดี๋ยวแบบ รถตอนนี้พิมพ์ดาวสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยซึ่งรถคันนี้นะคะจะเป็นระบบ push start ซึ่งปุ่ม push start อยู่ด้านนี้ นี่ตรงนี้นะคะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะแล้วก็หน้าจอขนาด 10 นิ้ว ซึ่งมีระบบความปลอดภัยเยอะมากแต่ก่อนที่จะไปลงเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยพิมพ์ดาวให้ดูภายในตัวรถก่อนภายในตัวรถนะคะก็จะเป็นสีดำค่ะซึ่งจะเป็นสีดำเดินด้ายตะเข็บแดงและมีความพิเศษกิมมิคเล็กๆน้อยๆก็คือเบาะเขานะคะจะมีลาย Kevlar ปนไปด้วย เห็นไหมคะและด้านหน้าค่ะคอนโซลด้านหน้า เป็นแบบ soft touch ด้วยนี่ นี่ค่ะนี่ เป็นลาย Kevlar แล้วก็กึ่ง soft touch ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ไหนๆก็ไหนแล้วเราอยู่ที่หน้าจอแล้วเดี๋ยวเรามาไล่ที่หน้าจอค่ะหน้าจอเนี่ยมีขนาด 10 นิ้วนะคะซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนแอร์อุณหภูมิอะไรได้หมดเลยหน้าจอสั่งการตรงนี้นะคะและสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนชมเลยก็คือระบบความปลอดภัยค่ะระบบความปลอดภัยของเจ้ารุ่นท็อปนะคะจะมีเพิ่มมาให้3อย่างเลยก็คือเตือนจุดอับสายตาทั้ง3ระบบนะคะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวพิมพ์ดาวเปิดให้ดูเลยว่าจริงๆแล้วเขามีระบบอะไรบ้างนะคะ ไล่กันไปเลยนะระบบแรกค่ะระบบช่วยขับขี่นะคะระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนรถยนต์คันหน้าขณะขับขี่นะคะนี่มาให้เลยนะจะเปิดจะปิดก็มีมาให้นะคะ ระบบช่วยเหลือในการขับขี่ค่ะนี่ค่ะ ที่พิมพ์ดาวแจ้งไปนะคะก็คือ3ระบบที่มีมาเพิ่มในรุ่น X ก็คือ3ระบบนี้นั่นเองอยู่ในปุ่มนี้เลยค่ะ ระบบแรกนะคะระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนค่ะระบบที่2นะคะระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาระบบที่3นะคะระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง3ระบบนี้แหละค่ะที่มีมาในเฉพาะรุ่น X เท่านั้น
สร้อยพระกรบอกราคารุ่นเอกค่ะ
ราคา 799,000 บาทค่ะเดี๋ยวพิมพ์ดาวย้ำให้ฟังท้ายไลฟ์สดอีกสักหนึ่งครั้งนะคะคุณสร้อยพกรแล้วก็ระบบถัดมาค่ะ ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนค่ะนี่ค่ะ ระบบถัดมาที่ยังมีให้นะคะระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อความเร็วต่ำอุ้ยเห็นหน้าเซลล์เต็มๆเลย <laughs> แล้วก็ระบบต่อไปนะคะระบบควบคุมทรงตัวค่ะระบบควบคุมความเร็วรถขณะ ลงทางลาดชันที่พูดมาเนี่ยมันยังไม่หมดนะคะจริงๆแล้วยังมีระบบความปลอดภัยที่ไม่ได้เปิดปิดได้ที่หน้าจอตรงนี้อีก20รายการด้วยกันค่ะซึ่งถือว่าครอบคลุมและเยอะมากๆมีทั้ง Airbag 6 จุดค่ะและ ISOFIX เราก็ยังมีให้นะคะคุ้มค่ามากๆค่ะสำหรับ MG ZS EV รุ่นท็อปคันนี้ถัดมาเลยค่ะเรามาดูด้านล่างค่ะ MG รุ่นท็อปสุดนะคะมันจะมาพร้อมกับระบบ Wireless Charge เดี๋ยวขออนุญาตโทรศัพท์หนึ่งเครื่องได้ไหมคะแป๊บเดียว ขอหนึ่งเครื่องค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ค่ะ Wireless Charge จะอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีสายชาร์จ USB-A และ USB-C อีก1จุดให้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันที่เกียร์ค่ะ เห็นไหมคะ เกียร์น้องจะเป็นกลมๆนะคะ หมุน นี่ค่ะ เอามือที่เราขับก็ได้ค่ะ หมุนไปหมุนมาแบบนี้เลยนะคะ โหมดการขับขี่ปรับตรงนี้นะคะ เหมือนกับทุกคลิปที่พิมพ์ดาวแจ้งค่ะ ขึ้นลงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โหมด regen พลังงานก็ดันขึ้นลงค่ะ เวลาปรับ 1 2 3 ค่ะ ปกติเลย แต่ว่าเป็นแบตเตอรี่พอเรากดปุ๊บ หน้าจอแสดงผลจะเข้ามาที่แบตเตอรี่ค่ะ สมมติว่าถ้าเราอยู่หน้าจออื่นแล้วเรากดปุ่มนี้สะดวกสบายง่ายมากๆเลยค่ะ ดูสถานะแบตเตอรี่ว่าตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์วิ่งได้กี่กิโลเมตร รวมถึงการระบบจ่ายไฟ V2L ก็เข้ามาที่หน้านี้เช่นกันค่ะ แต่เข้าไปคำว่าการคายประจุอ่ะ ยังมีอีก สถานีชาร์จเราก็ยังสามารถหาได้จากหน้านี้ หรือเราสามารถเข้าแผนที่ที่หน้าจอนี้ก็ยังได้ สุดยอดค่ะ การใช้งาน ครอบคลุมมากๆ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ
ตอรี่เหลือน้อยโปรดชาร์จให้ทันเวลา
แบตเตอรี่เหลือน้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราผ่านกันไปนะคะเพราะอันนี้เราเคยไลฟ์สดกันไปแล้วนะคะเพราะเจ้าคันนี้มาพร้อมกับระบบ iSmart สามารถสั่งการด้วยเสียง สั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน สั่งงานผ่านหน้าจอ สั่งงานได้เยอะจริงๆ เราถึง iSmart ใช้ฟรีตั้ง 5 ปีเนี่ย มาที่ไฮไลท์กันต่อค่ะ ระบบความปลอดภัยที่เราสามารถกดเปิดปิดได้นะคะ คือนี่ค่ะเบรกมือไฟฟ้าเห็นไหมคะ ตัว P ด้านนี้เลย นี่ตรงนี้เลยนะคะ กดตึ๊ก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 แบบนี้นะคะ และออโต้โฮค่ะ ซึ่งที่ไฟมันไม่ขึ้นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ พิมพ์ดาวยังไม่ได้คาดเข็มขัดค่ะ ถ้าเราไม่คาดเข็มขัดนะ ระบบการทำงานต่างๆ ของรถยนต์คันนี้จะทำงานไม่ได้ 100%หรือไม่ทำงานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคาดเข็มขัดทุกครั้งเมื่อจะออกรถค่ะ ถัดมานะคะ ที่วางแก้วน้ำ2จุดค่ะ อุ๊ย อันนี้มีแอบวางกุญแจไว้ นี่ค่ะ แล้วเรามาชมไฮไลท์กันค่ะ ก็คือซันรูฟของเรานั่นเอง เปิดเลยไหมค่อนข้างร้อนค่ะ เดี๋ยวเราเปิดเลยก็ได้ เดี๋ยวเราปิดแล้วเราเปิดให้ดูดีกว่าค่ะ มีไฟส่องสว่างด้วยนะ เห็นไหมคะตากล้อง ตอนนี้เรากำลังจะปิดนะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ทุกคนดูกันค่ะ จริงๆแล้วมันสามารถสั่งการด้วยเสียงนะคะ แต่ว่าคือตอนนี้รถยังไม่ได้ลงระบบ iSmart นั่นเองนะคะ เพราะว่ารถยังไม่ได้ PDI ก่อนส่งมอบค่ะ เริ่มค่ะ เปิดม่านบังแดดค่ะ ม่านบังแดดสามารถเปิดได้สุดเลยนะคะ ซึ่งซันรูฟเราเป็นขนาดใหญ่มากๆนะคะ นี่ เปิดต่อค่ะ แต่ซันรูฟเราเปิดได้แค่ครึ่งบาน นี่ ต้องโผล่หัวขึ้นไปให้ดูไหม <laughs> โผล่ไม่ขนาดค่ะวันนี้พิมพ์ดาวใส่ ส้นสูงเห็นไหมคะ สว่างขึ้นมาเลยค่ะ อินฟลูเอนเซอร์อย่างเราชอบแสงสว่างมากๆในการรีวิวรถให้ทุกคนชมนะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อนค่ะ PM 2.5 ปิดดีกว่าค่ะ แค่หนึ่งมือสัมผัสปิดและเปิดง่ายมากๆเลยนะคะ ยังมีการสั่งการด้วยเสียงอีกด้วย ซึ่งจริงๆเราตอนนี้เราไม่ได้ปิดประตูรถให้เรียบร้อยนะคะ จะไม่สามารถสั่งการพวกนี้ได้นะคะ ก็เลยยังไม่ได้สาธิตให้ฟังค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วพิมพ์ดาวเคยสาธิตนะ มันจะมีไลฟ์สดหนึ่งพิมพ์ดาวไปกับครูพี่บอย แล้วครูพี่บอยก็สาธิตการเปิดปิดซันรูฟด้วยการสั่งการด้วยเสียง ซึ่งมันเป็นข้อดีของระบบ iSmart ของรถคันนี้มากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายต่อกันค่ะไป มาแล้วค่ะ โอเค ก็ด้านหลังยังเหมือนกันค่ะ ยังไม่มีจุดที่แตกต่างกันแต่ นี่ ทุกคนชอบถามว่ามันมีที่วางแขนไหมรุ่นดีและรุ่นท็อปตอบตรงนี้เลยมีเหมือนกันค่ะ มีเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งรุ่นท็อปและรุ่นรองท็อปเลยเนี่ยนะคะ ที่วางแขนพร้อมกับที่จุดวางแก้วน้ำ2จุดแบบนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังยังมีระบบแอร์แยกให้ทั้งซ้ายและขวาค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ แยกซ้ายและขวา พร้อมจุดชาร์จ USB-A 1 จุด USB-C อีก 1 จุด โอ้โห จุกๆเลยคันนี้มีต้องหลายจุด นี่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับมือจับด้านหลังค่ะ ที่ยึดเบาะคาร์ซีทก็มีให้เช่นกันนะคะ ถือว่าสะดวกสบายคุ้มค่ามากๆ แล้วเดี๋ยวมาพับเบาะกันค่ะ สำหรับว่าเอ้ยคันด้านหลังที่เก็บสัมภาระยังขนของไม่พอก็ยังสามารถพับเบาะแล้วก็วาง สัมภาระหรือของเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ซึ่งเบาะเนี่ยสามารถพับได้ที่ 60-40 ทั้งสองด้านเลย แต่ว่าพิมพ์ดาวขออนุญาตสาธิตแค่ฝั่งเดียวเนาะ โอเค นี่ก็คือภายในรถกันแล้ว เดี๋ยวเราไป ฟังโปรโมชั่นดีๆ กันต่อดีกว่าค่ะ ได้นะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้พาแม่ชมแบบละเอียดเลยละเอียดกว่าคลิปที่แล้วอีกนะคะสำหรับ MG ZS EV รุ่นท็อปนะคะ สีดำคันนี้ อย่าลืมนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 สีค่ะ ลูกค้าชอบสีไหน สอบถามพิมพ์ดาวเพิ่มเติมได้เลยรถพร้อมส่งมอบแน่นอน ก่อนจะลากันไปเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นดีๆของ MG ZS EV รุ่นท็อปที่ตอนนี้ส่วนลดจึ้งๆเลยค่ะ
200,000 บาท
ราคาของน้อง
699,000 บาท
อีกหนึ่งครั้งนะคะ ราคาของน้อง MG ZS EV รุ่น X ราคาของน้อง
699,000 บาท
เท่านั้นลดกันไปจุกๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรับราคาพิเศษที่พิมพ์ดาวแจ้งไปได้เลยนะคะ หรือเลือกรับโปรโมชั่นดีๆค่ะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์แถมชุดแต่งรอบคันหรือประตูท้ายไฟฟ้าจัดไป พิมพ์ดาวจัดให้เลยค่ะ หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษก็ได้นะคะ ดาว 25% ขึ้นไปได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยสำหรับโปรโมชั่นที่พิมพ์ดาวอยากจะแนะนำผ่านไปแล้วทั้งหมด 3 โปรโมชั่น ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้โปรโมชั่นอื่นนะทักมาสอบถามพิมพ์ดาวเพิ่มเติมได้เลยพิมพ์ดาวพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วนะคะ ฝากน้อง MG ZS EV รุ่นท็อปสีดำคันนี้ไว้ด้วยและอย่าลืมค่ะมีทั้งหมด 5 สีนะคะ สีดำสีฟ้า สีแดง สีบรอนซ์เงิน และสีขาวพร้อมส่งมอบที่นี่แล้วนะคะ MG กรุงเทพสาขาลำลูกกาสำหรับวันนี้พิมพ์ดาวต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วไลฟ์สดหน้า พิมพ์ดาวจะพามารีวิวรถรุ่นไหนชมกันฝากติดตามด้วยนะคะ อ๋อฝากเบอร์โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากจะโทรหาพิมพ์ดาวโดยตรงเลยนะคะ 099 ค่ะ 2244563 โทรหาพิมพ์ดาวได้โดยตรงเลย อีกหนึ่งรอบค่ะ 099 2244563 ค่ะ พิมพ์ดาวพร้อมดูแลทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อรถคิดถึงการดูแลดีๆอย่าลืมคิดถึงพิมพ์ดาวค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ